อย่ามองตาได้ไหม ถ้าเธอไม่แคร์ ก็สบายดีจ้า สบายดียามสายๆ จักหน่อยนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวตอนบ่ายเด้อพี่นนท์เด้อ สิไปแจกน้ำ แจกน้ำแถวนี้แหละ ญาติตัวเองเดี๋ยวเรา <laughs> สิไปแจกใส่ พี่นนท์ฝากตังมาสำหรับคนเหน็บถั่ว เหน็บถั่วมื้อเช้านี่ก็มีกับ มีอำมาลาแล้วก็ยายมาเนาะ เพราะว่ามื้อเช้านี่บ่ได้ชวนบ่เสือ เพราะอันพี่นนท์เลี้ยงน้ำ เลี้ยงน้ำนะจ๊ะ เลี้ยงน้ำ 300 ก็ได้หลายแก้ว โดยสวัสดีจ้ะ เพิ่นน่ะสั่งน้ำสาวแสง เออ แม่นความ กับมื้อหน้ามื้ออื่น ไว้มื้ออื่น
ไปตลาดเนาะ มาช่วยกันมาเนาะ
ตอนแรกว่าอยากอันนี้ไหม มื้อนี้มื้ออื่นสั่งอันนี้นะ สังฆทาน คิดอยู่ บ่เว้าดีกว่า เดี๋ยวมันสิบาป เว้าแล้วบ่ได้เฮ็ด สิไปสอนพี่น้อง ไปสอนกุ้ง สอนกุ้ง
มาติดตามเบิ่งพี่น้อง
พี่น้อง ที่เคยมาสอนนี่ก็กับเขาเจสีกับนางเขาก็แท้นี่แหละ บ่าวเสือเคยมาเนาะ มาตอนฝนตกใหม่เด้
เคย แม่น
สอนแมงดา
รอลุ้นกันพี่น้องว่าสิได้บ่
ซื้อใหม่อยู่
ปลาเต้น
โอ้ย วนอยู่นี่แหละ มันบ่ตาย มันก็เหงา
รอลุ้นเบิ่งพี่น้องว่าสิได้บ่
วนอยู่นี่มันเวียนหัวตายเลยป่ะ
ปลามันก็วินหัวเขานั่นแหล้ว
ขึ้นทั้งแล้ว
คนก็สิวินหัวกันแล้ว
มันแดดแล้ว สอนยามค่ำ โอ้ย ขาดเลย เป็นโทษเลย
มันก็สิสอนเนาะ
เด้กุ้ง
นะก็สอนบาดเดียวพี่น้อง ไปหาแนวมาหยิบนี่ก่อน
นี่กุ้งปู
ปลาเข็ง
ได้อยู่ ก็หอมผักกระแยง
คนเก่งกินลาบปลาเข็ง ผู้สาวนอนเต็ง
มันออกเนาะพี่เนาะ แยงมันหอม
เด้นี่
พอได้อยู่
ซิวอายุ
ไปตลาดมื้อเช้านี่ก็จะสิซื้อหยังก็ มากินเบิ่นแมว
ทานใจเค็ม
ก็เลยได้มาหาสอนกินพี่น้องเอ้ย
บ่แซ่บแต่สอนกินน้ำ เอาเองกินเองแซ่บ
เอาบ่หอย ไม่ใช่ปองหนึ่งแต่มันขาด
มาสอนยามค่ำมันเคยสีได้นี่
ได้ปะ
ปลาเค็งนะบักได้หลายหนึ่ง
แม่นเขาไปเบิดแล้วบ่
แน่นอน
ไม่ใช่ได้ปองหนึ่ง
อำลายิบดี ไปเนาะ
ติดตามเบิ่งหนองที่สองพี่น้อง ว่าจะได้บ่รอลุ้นนำกัน สองหน้าหลานเพิ่นซ้อน
น้องนี่แล้ว อีเหล่เมาเท่านั้น
แม่นบ่
เออ
เด้น่ะเท่าบ่น่ะ
มันคือว่า
มันเท่า
เด้น่ะแม่นบ่เท่า
ก็จะงับเสีย
แม่หนักเลย มันเท่า มันเอาขึ้นบ่ได้ดอก มันเท่า นั่น
ป้า
นั่น พุ่น
เขาเป็นดีเป็นดี
เอาทิมเอาทิม
เอาขึ้นมาเก็บเจอนี่ ไม่ได้ปลาซิวเล็ดยำยาบเลย
เท่านี่ไปละ
อีเหล่มาเสือเอาเมื่อวานนี่
นี่นะนี่นะ ป้าดหอยขึ้นหน่วยใหญ่แท้
เนี่ยกุ้ง
เท่าเต็มมาฮะ
กินบ่จ้าเท่า บ่เสือกินบ่
กินอยู่บ่อ้ายเท่านี่
กินอยู่
แซ่บบ่
แซ่บ
เครื่องครบเนาะ
บ่ใช่ว่าสิงไข่ละลายไหม
ป้าด
แซ่บเลย
มันก็มันจัง
นี่กุ้งขาวเนาะกุ้งมันใสเด้กุ้งบก กุ้งถ้ากุ้งเป้านะบ่กินดิบ
กุ้งบ่งาม
เดี๋ยว
โอ้โห
ปลาเท้าบัดลาย
เข้าแล้วเขาบสอน
เออ กุ้ง
มาเนาะ
เป็นกุ้ง
เฮาก็ได้มากวนเท้าเขาขึ้นมานี่
เขาอันซาวๆเอาตอนนี้นั่นน่ะ
มันเอาขึ้นไปกระตาหนึ่งมันขึ้นในโมวันนำ
สิมากินแต่เท่า
เท่านี้บ่มีควายมานอนอยู่นี่จ้ะ เห็นเขาปล่อยควายมาอยู่
มีนั่นแหละ
พวก
นี่
หอยเอาเดิน
เอาบ่
เอาไปเฮ็ดซุกบ่เป็นหยังดอก
จากมือสิ เชิญบ่เสือลงมาย่างแถวข้างหน้า เอาไปลวก
นี่
ก็พอได้เก็บอยู่เด้อ
เนาะ
แบบนี้ผู้บาทก็หัว
พอได้อยู่
ได้เด้อ
กินเนี่ย
กุ้งใส่
แต่มันมีเท่า
มื้อนี้อีซีเอามานะโอ้จนมันจืดเลย
เข้าไปใส่ตุ้มบ่
มันบ่แซ่บขนาดมันจืดนะ
แต่ก็หน้าเป้าพร้อม
บ่เป็นตะกิน
แก้มเป้า
เขาเอิ้นแก้มเป้า
ไปหยาด
มันเป็นพยาธิกุ้งแก้มเป้า
วันนั้นนี่คือ อันนี้คือปลา มนเนาะ ปลาขาวมน
ปลาขาวมน
หอยนะ
หอยเอารส เอารส
เอาเบิด
โอ้ย อ้อม
กินได้
อีแม่อ้อมหอย
มันอยู่ในเท่านี่กุ้งมันบักหลายนี่ มันบ่เห็นมันอยู่ในเท่า ก้อยกุ้ง
ลงไปนอกมันก็ เก็บอยู่ น้องใหม่บ่
น้องนี่แหละ มันมีกุ้ง
ไป
น้องหนุ่มคืออยู่
มานี่เบิ่ง
เขาเดี๋ยวลงเขานี่ลง
ได้อยู่พี่น้อง
นี่ครับเท่าลงนำ
ออก
โอเค จอดบัตรที่สามพี่น้อง
แห้งบ่เท่าหลายนี่นะ อยู่กลางนี่นะ
แต่ว่าลงไปซ่อนนี่ มีแต่คนย้านปิงนำกันทั้งสองคนนี่เลย สลอยก็ย้านปิงอยู่
คนย้านปิง
มีแต่คนย้านปิงทั้งสอง
อย่าปาก อย่าปาก เขาสิบ่สอน
สิกวนมาปิงจับขาเพิ่นทางหลังก่อน
เขา
มันสิตื่น
บ่ได้มาเช้าเท่าไปขายเนาะ
เออ
มาโทษในลูกประคอบาดนี้
เอาเป็นบ่เท่า
ฮะ
เอาเป็นบ่
มึงนี่มันก็มาสอนเอานั่นอีกแล้วเว้ย โอ้ย เท่านั้นเลิกแล้วเขาเมาไปกินนั่น
มึงในลูกประคอนะ
เจ้ามากวดเอาเท่าเบิดแล้วนี่
พี่ คุณใช้
ขึ้นรถขึ้นรถ มันบ่อย
ปลาคอตายแล้ว ระวังเหยียบลูกมันนะ
มาเบิ่งแน่ปลาคอนะ
นี่แหละนี่แหละ
โอ้ลูกปลาคอ
เราเก็บมากุ้งซะ อุ้ยอำลา
หอบมันลงไหม หอบปลาคอลูกปลาคอลงก่อนฮะ
เก็บ
ปลา
เก็บเอาเราลงเร็ว
ไม่จอน พี่น้องลูกปลาคอ มกบ่จ้า มกบ่จ้า
บ่ได้แม่มันขึ้นมานำเนาะ
บ่ได้
มกก็บ่ได้กิน
บ่มันเอากินดอก
บ่เป็นตะกินนะพี่น้องต้มหน่อย
จักสิกินหยังมันเนาะ
ไปมกก็ลูกหัวเนี่ย
มันคือหัว
บ่ตายดอก ที่มันที่จะลงเอากุ้งก่อน มันเท่าลาย
เอาลงไป
ปลารดก็มี ปลารดแล้ว
ปลาคามนก็มีเลย นี่ ปลาคามน ตัวน้อย
พี่กะเห็นเฮากินปิ้งปลารดเพิ่นสั่งในเพจมากิน
บ่แม่นเป็นร้อยคือบ่
ปิ้งปลารดนะ
บ่แม่นปลานี่นะ
เป็นตาแซ่บแท้
กลัวเลยเนาะ มันยำลำ
เขาสั่งมันเขาเป็นธงก็ยังบ่ได้ได้เนาะ
มีอย่างจับ
เสก
มีอย่างจับขาเจ้าน่ะมาละ
อ้าวเฮ้ยหยังโอ้ยจะว่าเล่นว่าอีหลี โอ้ยโอ้ยไงอันนี้โอ้ย ถ้ามันถ้ามีอะไรอยู่ในถุงข่อย
อยากตายแล้วไห
ย่านได้
ฮือเบิ่งฮือเบิ่งมาทางในตู้อีหยังด้วยฮะ
เสกดู
บ่มี
เหมือนมันขึ้นไปฮอดอันคาต้นเนาะ
เห็นในกลางน้ำข่อยยังมุตะกี้เนี่ยปลาแยงอยู่กลางน้ำแล่นแล้วขอยบ่ลงงอด
พอแล้วล่ะป่ามันสิตาย
พอ
มากวนเพิ่นพี่น้อง ได้อยู่
เป็นร้อยเป็นร้อย
ออกนั่น
ลงไปน้องหลุมไปยัง
น้องที่สามพี่น้อง
เกลือหมูแล้วคำลงมา เกลือหมูแล้วคำเลยลงมายามนะช่วงหัวแรง
เขาเผาลี่เขาเลยได้กลางคืนน่ะ
ลาเล่นเบิ่ง
หลีไผ เออ แยงก็หอม
โอ้ย เปียก ที่มาขึ้นพี่
ได้ครับพี่น้อง โอ้
เทาไม่ค่อยเยอะค่ะ เทาบ่หลาย
ปลาขาวก็ได้
น้องนี่สาหร่ายบ่หลายพี่น้อง
ปลาขาวมนเนาะ
ปลาขาวมนหลายเนาะ กุ้งตัวใหญ่
อันนี้ปลาข่ออายุ
ปล่อยมัน ตัวน้อยโพด
ถ่ายลงสตอรี่เลยนี่ก็ได้
ไปเอาอยู่
เอ้า
โลดเมือหมก กุ้งตัวใหญ่ไว้เนาะ
น้องนี่ปลามันใหญ่ไว้เนาะ
ถ้ามันครึ้มคือมื้อเช้านี่สิสอนสิได้กว่านี้ อันนี้มันแดดเนาะ
แม่น
มันเข้าพังเบิด มันไปส่วนพังเบิดปลา
ถ้ามันแดดมันเข้าพังเบิดเลย
คือบ่สอนเขาพังซะ
เทา
ให้น้องกับขามนหลายดี
สอนแต่น้องเนี่ย น้องลมไม่ลงนะคะ น้องลม
เลิกบ่
มีดริส ดริสขาว
บาทที่สี่พี่น้อง
แม่มีแต่น้ำแข็งแค่
สาวน้อยบ้านนาสปราบ้านทุ่ง สวมใส่ผ้าถุงฟังเพลงลูกทุ่งไทย
แมงอะไรเนาะ
มีแต่สาหร่าย
เออเออ เดี๋ยวบอก
เจ้าหัวใจกี่แมงเนี่ย
อืม
แมงหัว
เต็ง
แมงหัว
ได้
หัวยัง
หัว
ว่าแม่นอีหลีบ่เชื่อ
เออก็แม่น
หัวคุย ยังก็ไปตอมอยู่ในดังคุย
แมงคุยครับ
เขาขัวกินได้เนาะ
เท่าหลายเด้อน้อยจ้ะ
ยามเท่า
อีเท่ามันมากินเท่า ที่บอกเหมา
แล้วบอกเรากินเท่าอะไรแขวจะออกนั่น
เท่าคอแขวบ่
เราก็แขวเรา
เท่างามจะกำหนาวขนาด มันบ่ปนบ่ขี้เหนียวนี่
งามเลิก ไม่ได้เอาไปปล่อยมันลงป่ามันสิออกได้อยู่บ่ฮะ
ว่ามันก็ออกได้แต่มันก็หมด
มันก็พึ่งเท่ามันขยาย
ตัวบักใหญ่ เงินหาจับปลามาเลยลูกลองปีนจับมึงเด้อ
บ่สู้น้องเทิงบ่ได้
เนาะ
น้องเทิงบ่
ซ่อนบอลมันตื่นขึ้นมาได้กว่าเจ้า
มันแดดเด้ มาสอนยามมื้อแลงหุ่นน่าจะได้ก่อน
อันนี้ถอนเที่ยง ตอนแรงกับตอนเช้า
แต่เด็ก
ปัดที่ห้าพี่น้อง
อุ้ยเท่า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  เท่าคือหลาย
นี่ย่างตรงมาเลย
ขึ้นไปยังนะ
ขึ้นมาเงินขึ้นมา
มันบ่แม่นต้นอันนั้นเด้อ ต้นอันยังก็ต้นเปื่อยต้น เมือง เลยดีมันอยู่ โอ้ยเท่าน้องเท่า อีเหล่เมาอีนี่จัก มันโคตรเท่าเลย
ขึ้นมาเงินขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา
ไอ้บกกาบได้ต้นจิกนะ
ขึ้นไปดิมะที่ขึ้นไปยังเนาะ ขึ้นมาโลด
เท่านะ
ดูห่มนะมือ ลงอีเงินเปลี่ยนกัน เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่จ้า เห็นปูเห็นปลาเห็นกุ้งอยู่บ่จ้า
เห็นเท่า
เห็นแต่เท้านี่บ่ค่ะ
โอ้
นี่กุ้งมันอยู่ในเท้า
อืม
ค่ะ
ขี้เมื่อยยังคนมีกำลังใจอยู่กันเลย เย้ ปลาโลดน้อย บักหนาแหลมเฮิน
คือปลาโลด
นะคือปลาโลด
พ่อบ่ หรือไปสอนน้องบัวเฮา
น้องอันนั้นเด้
น้องบัวจะไปสอนนั่นแหละ
น้องกูขอฮันเด้
มีกุ้งบ่
ขึ้นไปสอน
ป่ามันสิบ่กินกุ้งเบิดบ่
อู้
ไปตุ้ย
ปลาสิกินเบิดแล้วเนาะ
ไปขอช่วยน้องกูขอ
กินหมดแล้ว
บดดอกเขาก็สอนเอากุ้งไปสอนเอาปลา
ต้องปีพาแล้วดีๆพี่ดอกเอ้ย เพื่อจะได้กินได้พระเอ้ย บอกว่าเพื่อที่จะกินเพื่อที่ได้คลิปหนึ่ง
เทก10 กว่านาทีหนึ่งเนาะ เพื่อสิได้คลิปหนึ่ง
ใช้เวลาใช้ความพยายาม
ว่าในคลิปนะ10 กว่านาทีแต่ว่าเขาสอนน่ะมันกูบ่ เขาตัดเอาเลย
จะโค้งให้บ่เข้าใจ
กุ้ง
ไงไงไง
ทำไมนี่
ไม่ใช่
ซาวไปซาวมากับพ่อได้กุ้งมันหมุนเลย
เช้าไป
พ่อกุ้งหรือพ่อปิงเนาะ
ไม่มีหรอก
เฮ้ยบ่แม่นบ่นี่นะ
หาตก
ตียันลูกน้องได้หมด ป้าป้า
โจรยังไปย่านซ้ำปิ่งพี่น้องเอ้ย
เจ้านะ
ระวังพ่อโจรกับปิ่งนู้นนะ
โจร
<laughs> โจรนี่สิเล่นใส่จ้า
ปี
เนี่ยเป็นเมียโจรเลยเนาะ
สู้ตายจ้าโจรนี่
ปีงกับเสือเจ้าย่านตัวใดกว่ากัน
ปิ่ง
เจ้าแห่งเป็นตาย้านก็โจรตัวแม่นเนาะ
เจ้าย่านเยอะไอ้เสือ
อะ
เจ้าย่านเราเยอะ
ย้านไผ
ย่านธรรมดาเยอะ
โอ้คนจังซี่ว่าสิย้าน
เจ้าเราเป็นโจรได้ ไปไปไป
เอา จุ้ง
พอพอ
พอพอ
ไปสอนอยู่น้องก็ขอ
ได้อยู่เด้
โตละคำก็อิ่มแล้ว
ได้พอตำแจ่วอยู่
ชนะจะขาดหนึ่งบ่
ชนะภาษาหนึ่ง
แจ่วกุ้ง
ไม่ไปเอาอันนี้เท่า
ก็ได้ลายเติบอยู่ดีนะ
ก้อยก็ได้แจ่วก็ได้เลย
ได้ถ้วยหนึ่ง
ได้ถ้วยหนึ่ง
กุ้งปลา
ยังนี่
ไป
ไป
มือนะคือบ่ได้ปันนี่นะ
มันเลิก
มันเลิกแล้วดอก
ครั้งแรกพี่น้องเอ้ยตั้งแต่เดือน6 กูห้างได้มาสอน
โอ้จะลงไงยาย เลิกไปได้ดอกเจ้า
ว่าพอดีก็
มันยันลิฟต์
เด้
นะเหยียดไปเลย
เจ๊ตะกี้แฮะเจ๊ก็ขนาดเขา
เขาไปอยากเชื่อซ่อนเปียกจะเละ
ยังได้
เงี้ยมันนั่นที่ลิฟต์โคนั่นนะ
ใหญ่มาก
ปลา ระวังปลาตำหนาเด้อ
บ่มีกาบ่บ่มีกาบ่
ลอยน้ำบ่ได้เป็นได้มาไปบ่ได้แล้วนี่
ยังร้อยตามกูดิกูรับรองกูไปบ่เป็น มันเลิก
อย่านะคะ
โอ้ย
เดี๋ยวจะเอาลงมา
หาตลอดแค่พังเอา โอ้น้ำเข้าหู
รีบปัวแล้ว
เอาผู้ใหญ่ผู้จากระสุนเฮาอยู่พี่บ่
สอนแบบเจ้าระบบ
แล้วเห็นคนแล้วก็เข้ามาแล้วแหละ
จะวุ่นว่าบ่เลิกเราอ่ะ
ลิบหัว
ใช่นี่
กันเลยหั่นแหละ
ถูกนะ
โอ้ยอย่ามันออกบ่ได้คนนี้นะ
กบโดดน้ำ
อะกุย
กุ้งมันยังน้อยเดียว ไม่ได้ลูกปลานินบอก
มาหน่อย
ลูกปลานิล
กี่
ปล่อยลงปล่อยลง
พอได้เอากุ้งสักคน ฮะกุ้งนะ
น้ำเข้าหูนี่เช็ดหน่อย
ไม่ใส่ตุ่มเอา
น้ำขี้สกปรกว่าจัง
ต้องมาใส่ตุ้มเอามาเลย
เนาะ
ฮะบักหลายอย่างเดียว เต้นยำๆยิ้มหักตัวน้อย
ลูกปลานิลพี่แล้ว
ใส่ดีนะ
ปลานิลพี่แล้วบ่ได้เอา
แม่เขาบอกว่าสอนไปใส่ในนา
ให้นาคันบ่อ้อมนะมันออกเขาจัง
ชาววันเอามาวางตุ้มเขาก็ได้อยู่เด้
ให้มันออกมันก็สิลงลี
ซื้อ ใครเดี๋ยวมันไปทั่วที่
จำยังไงไว้อะลงในนานี่
พี่น่าจะสอนไปใช้น้อง
อ้อม
น้องอะไรยังเกาะน้อง
ให้บอลลูนอ้อมให้ก็ได้
น้องอิหยังวะดูเถอะลงน้อง น้องน้ำสางนั่น
พี่ก้อนปล่อยเป็น10กว่าทุ่งนี่ ปนี้หน่อยปนี้เนี่ย
พี่แล้วเนี่ยบ่ได้กินพี่แล้วตึกแหกระปะไว้มันออกดูดไปแล้ว
มาตื้อกับเขาอะไรเลย
อย่าพาให้เราไปเลย
มาตื้อเขาบักหน่อยนะบ่ได้จักโต
ไปยังอย่าพาไปเด้อ
น้องไอ้มันอยากอะไรเหรอ
รถตลาด
ที่บ่ตึกแต่ละเตือน
บัดเกลือมันคือชวด
ยุบยุบเออ ชนอีกบ่ บ่เนาะพอเนาะ กุ้งยังตัวน้อย
กูสิเอาปลานิลลงไปให้นาน่ะ
มันสิตายไปเลยจะมาสอนเอาอยากได้นะ
สิพอจะไปลงในน้องอ่ะ
น้อง
จุ่มจุ่มจุ่มล่างล่างพี่น้องจ๋ามันลาพาจากกันจ้าก็ขอบคุณทุกเมนขอบคุณทุกกำลังใจจ้ามาสอนน้องจนเปียกเปียกหมดหนอดได้ขึ้นเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนพี่น้องจ้า สารสนิทจ้าค่ะเดินสวัสดีจ้าค่ะ สวัสดีจ้า
สบายดี
วันนี้เราก็จะปิกนิกที่นี่แหละจ้าติดตามทางซองเบาอ่อยกันแล้วกันนะพี่น้องเนาะ
ปล่อยบ่มีซ่อน
สรุปแล้วเฮากะ <laughs> สรุปแล้วกะเฮาบ่ได้ไปเนาะ
ไปดอกมีเวียกหลายอันอยู่
บ่ได้ไป แม่นนะ
ไปใส่
ทางสองกุกไม่ไปเฮือน
สิอยู่บ้านนี่นะ คันอยากไป
งั้นเจ๊เจี๊ยบว่าซั่น เขาเฮ็ดข้าวปุ้น
ทางมันก็เละ
ไปดอก
ตุ้มเปะแน่ ตอนแรกก็คิดอยู่ คิดจะพากันเฮ็ดโรงทานอยู่
วัดใด
เอามื้อเขาถวายที่ดินให้ลูกให้วัดเด้
วัด
มื้อนี้
วัดนาพวกนั่นเด้ ที่เขาตรงเลยบ้านนางคำไปแล้วที่มันติดโค้งๆ นั่นน่ะ
เด้
วัดได้แก่
บ่อนพระเทน
เฮ็ดน้ำไปถวาย เฮ็ดน้ำสรง